และที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้าคือบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบในตำนาน ร้านชอบะหมี่เกี๊ยว บอกเลยครับแต่ละเมนูโคตรน่ากินไม่ว่าจะเป็นบะหมี่เต็มเครื่องบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงใส่หมูกรอบใส่เนื้อปูจุกๆหรือจะเป็นเกี๊ยวน้ำชิ้นโตๆซุปหอมๆปิดท้ายกันที่ข้าวหมูกรอบหนังฟูๆ
มาเรามาลองชิมกันดีกว่า อันนี้เป็นบะหมี่เต็มเครื่อง คือเครื่องแน่นๆ เขาก็จะมีหมูกรอบ หมูแดง โอ้หมูแดงแบบแผ่นใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็จะมีปู แล้วก็เกี๊ยว แล้วก็ไข่ต้ม ไข่ต้มน่ากินมาก ปูเปอร์อะไรมาครบหมด อ่ะลองชิมเลยนะอันนี้ไม่ปรุงนะ อืมเส้นบะหมี่เหนียวนุ่มเออแล้วเหมือนเขาใส่แบบน้ำมันอะไรสักอย่างทำให้แบบมันมีกลิ่นมันมีรสชาตินิดๆอ่อนๆแล้วเราไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มมันก็จะเป็นรสชาติแบบ base กลางๆแต่เป็น base กลางที่อร่อยเออเป็นบะหมี่ที่อร่อยมากเลยด้วยความที่บะหมี่มันไม่แป้งๆมันเป็นเหมือนแบบทรงบะหมี่ไข่แต่มันอาจจะไม่ได้เส้นบางๆนะมันจะเป็นบะหมี่ไข่ที่เส้นหนาๆแต่หอมๆมีความนวลๆแล้วกลิ่นปูมันก็จะมีความแบบหอมๆกลิ่นปูมาเตะจมูกนุ่มๆเนื้อสัมผัสนุ่มๆโหดีแบบดีเลยเป็น the best อีกร้านหนึ่งเลยนะนี่แล้วดูหมูกรอบหมูกรอบชิ้นนี้ชิ้นหากินเลย นี่ดู เนี่ยดูดูความดูความหนัง หมูกรอบโคตรดีหมูกรอบดีมากเขาเป็นหมูกรอบสไตล์แบบเอาหมูไปต้มก่อนให้มันเปื่อยๆแล้วก็ทำให้หนังมันฟูๆแล้วตัวหมูมีความเค็มนิดๆเหมือนใส่เกลือไปนิดๆให้มันมีความเค็มๆแล้วมันจะหอมๆกินเข้าไปแล้วแบบหนังกรอบๆฟูๆเค็มๆเป็นหมูกรอบสไตล์ไทยที่ perfect มากหนังฟูๆเนื้อนุ่มๆ คือหมูกรอบที่นี่เห็นตั้งแต่ตอนหั่นแล้วอยากได้ทั้งเส้นมาแบบแบบแคบแคบเลยที่นี่ผมรู้สึกว่าเป็นการกินบะหมี่ที่เราไม่ต้องปรุงอ่ะเราอยากได้รสชาติที่แบบธรรมชาติธรรมชาติอ่ะแต่อร่อยอ่ะอย่างนี้เลยเออผมไม่ได้ปรุงนะนานๆทีจะไม่ได้ปรุงนะนี่แล้วมีเกี๊ยวด้วยเกี๊ยวเขาตัวใหญ่อยู่นะเกี๊ยวดีอยู่นะตัวใหญ่เกี๊ยวแบบแป้งบางๆแล้วตัวใหญ่ๆไส้แน่นๆ โอ้หอมหอมมีน้ำมันงานิดๆลองหมูแดงดูบ้างหมูแดงเขาก็จะแบบสีจะไม่ได้แดงมากนะน่าจะเป็นสันในเออแบบไม่ได้ติดมันอะไรขนาดนั้น โอ้เฮ้ยคือตอนแรกอะผมไม่ได้คาดหวังหมูแดงเพราะว่ามันดูแห้งๆบางๆมันดูแบบไม่ติดมันมันคงไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นอุ้ยดีคือตัวหมูแดงอะรสชาติมันอยู่ตรงขอบขอบและตรงรสชาติตรงขอบมันเข้มมากมันเป็นกลิ่นและมันเป็นรสชาติที่เข้มข้นตรงขอบแต่ตรงเนื้อด้านในจะมีความนุ่มๆไม่แห้งไม่ฝืดแล้วตรงขอบขอบมันจะมีความเค็มๆหวานๆหอมๆเออเป็นหมูแดงสไตล์ไทยที่ด้านนอกนี่แทบจะเป็นแบบสไตล์ฮ่องกงแล้วมีความเข้มๆนะ อืม หมูแดงดีมากเลยไม่ได้คาดหวังแต่กินแล้วว้าวอันนี้ถ้วยนี้สุดแนะนำใครมาต้องสั่งนี่ดีกว่าอันนี้ผมสั่งเป็นเกี๊ยวน้ำอ่ะเราก็จะเป็นแบบเกาเหลานะที่แบบมีแต่เกี๊ยวก็หมูแดงนี่เราจะสดน้ำซุปร้านนี้ดูหมูน้ำซุปเขาดูน่ากินนะมีความแบบมันๆนิดนึงลองดู อืม โอ้เกี๊ยวน้ำที่นี่อร่อยมากเลยคือรสชาติเกี๊ยวอาจจะเป็นรสชาติเดียวกันนะแต่พอมันมีน้ำอ่ะมันได้น้ำซุปเข้ามาในเกี๊ยวใช่ไหมเรากินเกี๊ยวพร้อมน้ำซุปน้ำซุปเขาจะมีความหวานหวานกลมกล่อมกลมกล่อมกำลังดีอร่อยเลยอร่อยแบบพูดได้เต็มปากว่าอร่อยเอออร่อยจริงว่ะเออร้านนี้มีคนแนะนำมาลองมาดูซิว่าเป็นยังไงดีเชงเชงหวานหวานเกี๊ยวเขาตัวใหญ่ๆมันก็เลยแบบ รวมในน้ำซุปแล้วมันแบบเชงเชง อือหือต้องสั่ง บอกเลยต้องสั่งและนี่คือพระเอกของผมเลยเรียกให้เป็นพระเอกเลยคือข้าวหมูกรอบน่ากินมากดูแก๊งหมูกรอบเดี๋ยวนี้เป็นหนังเลยนะอ่ะลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนี่เป็นหนังฟูๆเลยเขาใส่มา อืมอืมหมูกรอบเนี่ยเป็นหมูกรอบแบบเดียวกันที่ใส่ในบะหมี่แต่น้ำราดหมูกรอบเนี่ยโคตรดีน้ำราดเขาจะมีความแบบหวานหวานแล้วก็เค็มๆหวานนำแล้วเค็มตามแล้วเป็นรสชาติที่กลมกล่อมกำลังดีเป็นเป็นรสชาติที่ไปด้วยกันได้อะแล้วหมูกรอบมันไม่เลี่ยนเว้ยพอมาเจอน้ำราดอย่างเงี้ยปกติถ้าเรากินหมูกรอบเงี้ยแล้วเจอน้ำราดหวานหวานอะแล้วหมูกรอบมันก็เลี่ยนๆอะมันไปด้วยกันเลยแต่อันเนี้ยมันไม่เลี่ยนเว้ยมันเหมือนมันช่วยกันเว้ยเป็นน้ำราดหมูกรอบร้านหนึ่งที่อร่อยเลยมันมีความหวานหวานเค็มๆไปด้วยกันได้อะครับเลยอืมโอ้ย น่ากินจัดเลยว่ะโอ้โหกลิ่นพริกหอม กลิ่นพริกมันพุ่งมาเลย นี่เอกลักษณ์หมูกรอบร้านนี้ผมรู้สึกว่าเขาทำตัวด้านเนื้อนุ่มเปื่อยมากเหมือนอารมณ์แบบเปื่อยแบบเป็นกระดูกหมูอะแต่ไม่ขนาดนั้นนะแต่หนังอะฟูกรอบ อือหือ อืมพริกขี้หนูแท้ระวังอย่าใส่เยอะเพราะมันจะเผ็ดซีอิ๊วดำพริกขี้หนูนี่คือที่สุดแล้วเข้ากับหมูกรอบมากโหผมบอกเลยสามเมนูนี้ยังไงก็ต้องสั่งห้ามพลาดเด็ดขาดด้วยประการทั้งปวง โดยเฉพาะหมูกรอบเดี๋ยวต้องสั่งกลับบ้านบอกเลยโคตรดี
ที่ว้าวมากกว่าหมูกรอบอ่ะก็คือนี่เลย
โอ้ มันเผ็ดนะเว้ยเธอคือพริกขี้หนู เผ็ดจริงเผ็ดจริง
ชอบมากเดี๋ยวจะกินหมดให้ดูอืม อืมพริกขี้หนูหอมก็คือแบบน้ำราดอร่อยอ่ะนี่เปล่าๆแบบไม่มีข้าวนะชิ้นใหญ่มาก อืมไม่อยากวางเลย
เออ
อร่อยอยากชิมบะหมี่ก่อน อืม อืมเฮ้ยตัวบะหมี่อร่อยอ่ะบะหมี่แบบ ไม่แฉะอ่ะ ว้าวปกติเอาจริงๆเป็นคนไม่ชอบกินหมูแดงให้เลือกระหว่างหมูแดงกับหมูกรอบอ่ะจะกินหมูกรอบแต่เฮ้ยหมูแดงร้านนี้ดีอร่อย อืมต้องสั่งกลับบ้านแหละจริงๆอยากให้คนที่บ้านได้กินของอร่อยแบบนี้เดี๋ยวสั่งเพิ่มค่ะเอากลับบ้านเอาข้าวหมูกรอบให้สี่ห่อแล้วก็เอาเกี๊ยวน้ำหมูแดงค่ะอีกห่อหนึ่งไม่ไหว
ไม่ไหว
ต้องสั่ง
เออ
ดีจริง
สำหรับใครที่อยากมาลองกินร้านชอบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงจริงๆเขามีหลายสาขาแต่สาขาที่ผมมากินคือแถวๆหมู่บ้านสัมมากรเดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้ใต้คลิปนี้บอกเลยใครชอบกินหมูแดงหมูกรอบไม่ควรพลาด